วันนี้จะทำคอนเทนต์ที่ไม่เกี่ยวกับโรงแรมชิ้นหนึ่งนะฮะทำคอนเทนต์ให้เพื่อนครับ หมดนี่คือเพื่อนผมเองและนี่คือพีทเขากำลังจะแต่งงาน เช้านี้เราก็มาเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวกันครับ ตื่นตีห้าเลยต้องถ่ายรูปแอ๊กๆกันนิดนึงนะฮะไม่ได้เจอกันนานนะครับ เพื่อนเก่าแก่มากๆนะครับตั้งแต่สมัยมัธยมเลย แต่ละคนนี่เห็นกันมาตั้งแต่เด็ก ๆ เลยนะครับมิตรภาพช่างยาวนานจริง ๆ ไปดูบรรยากาศการบ่าวสาวของเราหล่อสวยนะฮะบรรยากาศอบอวลไปด้วยความรักความอบอุ่นนะครับ เอาละครับ เตรียมตัวเคลื่อนขบวนเปิดตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวครับ มาแล้วครับ นี่แค่อยากจะบอกว่าดีใจกับเพื่อนพีทมากๆนะครับ ก็รู้มาว่าเมื่อคืนบ่าวสาวไม่ได้นอนนะครับ ก็คงทำได้แค่ให้กำลังใจนะฮะแต่ว่าก็เห็นว่าวันนี้มีความสุขนะครับ พวกเราก็มีความสุขไปด้วยนะครับ ก็ดีใจมากๆครับ ดีใจมากๆที่เห็นเพื่อนมีวันนี้นะครับผม ยังไงก็ขออวยพรให้คู่บ่าวสาวนะครับครองรักกันไปนานๆนะครับ มีความสุขมากๆ มีลูกไวๆนะครับ ลากันไปด้วยภาพนี้นะครับ แล้วเจอกันครับ